ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับหวยนานาของเราห่างหายไปนานนะคะ ตอนนี้หวยนานา จะมาให้ รัฐบาลไทยของเรานะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน ใครที่รออยู่นะคะ งวดนี้นานาให้มาแค่ 6 หางนะคะ ก็ให้พิจารณากันเอาเองเนาะ ว่าชอบอันไหนนะคะ ก็ลงทุนอันละนิดอันละหน่อยนะ ก็ อยากจะบอกว่าตัวที่นานาเน้นๆมานะคะ นานาจะเน้น งวดนี้เน้นแค่ 2 หางนะ ก็ งวดที่แล้วเน้นหางเดียวเนาะ งวดนี้ 2 หางนะคะ อันนี้ก็รับไว้พิจารณาด้วยนะคะ โอ้ย มือไม้สั่น <laughs> กินกาแฟ โอเคนะคะ ตามนี้นะคะ มี 4 7 6 5 1 8 0 4 7 7 6 3 3 4 0 แล้วก็ 670 นะคะ อย่าลืมนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ก็งวดไหนมี 6 มี 9 ก็จะเปลืองหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หอมปากหอมคอนะคะ อ้าว เรามาดูซิว่า 2 ตัวนั้นนานาเน้นเลขอะไรนะคะ อันนี้ 3 ตัวไปแล้ว โอเคนะคะ 2 ตัวนานาก็จะมี 6 7 9 7 นะคะ 4 7 แล้วก็ 3 6 7 0 3 3 นานาก็จะเน้น นี่นะคะ นี่นะคะ 97 กับ 67 จะเป็นตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็ ที่ จัดหนักเลยก็คือตัวนี้ นะคะ ที่นานาจัดหนักเลยนะ แต่ใจของนานาชอบตัวนี้นะคะ แต่จะจัดหนักตัวนี้ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆเอานำไปเป็น แนวคิดแล้วกันนะคะ ติดซื้อติดไว้ 5 บาท 10 บาทค่าขนมลูกหลานนะคะ <laughs> ไม่ต้องมากมายเนาะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ ในงวดต่อไปนะคะ งวดนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ